你好 สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะพบกับเหล่าชื่อเอ วันนี้นะคะเหล่าชื่อจะมาสอนในเรื่อง การแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีนนะคะว่า การที่เราจะแนะนำตัวเอง แนะนำคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราจะพูดว่าอย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเราต้องแนะนำตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมาแล้วให้ทำตามเหล่าชื่อนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะแนะนำตัวเอง เราต้องไปดูรู้คำศัพท์เกี่ยวกับตัวเองก่อน เช่นคำว่าฉันพูดว่าอย่างไรคำว่าคุณพูดว่าอย่างไรคำว่าเขาพูดว่าอย่างไรนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยให้นักเรียนยกมือขึ้นมา แล้วให้นักเรียนทำนิ้วมือแบบนี้ค่ะ นิ้วมือแบบนี้นะคะ เป็นนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ แล้วก็ชี้ไปใส่คนอื่น แล้วก็พูดคำว่า นี่คุณ นี่คุณ แปลว่า นี่นะคะ แปลว่าคุณให้ชี้ใส่คุณนะคะ คุณหรือเธอนะคะชี้ใส่คนอื่น นี่คุณนักเรียนชี้ใส่คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ก็ได้นะคะชี้เลย นี่คุณ พูดตามนะคะ นี่คุณ ต่อมาทำนิ้วมือเป็นแบบนี้นะคะ แล้วให้ชี้ที่ตัวเอง ชี้ไปหาตัวเอง แล้วพูดว่า我ฉัน我ฉันนักเรียนชี้ใส่ตัวเองแล้วพูดตามนะคะ我ฉัน我ฉัน จากนั้นท่าสุดท้ายนะคะทำนิ้วชี้สองข้างแบบนี้ แล้วให้ชี้ออกไปด้านข้าง แล้วพูดคำว่า他เขา 他เขา 他แปลว่าเขา我แปลว่าฉัน นี่แปลว่าคุณหรือเธอก็ได้นะคะอีกรอบนึงนะคะ นี่คุณ นี่คุณ我ฉัน我ฉัน 他เขา 他เขา เราชื่อจะให้นักเรียนลองทำเองเนี่ยนะคะ พร้อมกันเลยให้นักเรียนพูดเสียงดังๆเลยนะคะ เสียงดังให้ได้ยินถึงบ้านคนอื่นเลยนะคะพร้อมแล้ว一二三ไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรารู้คำศัพท์แล้วว่า ฉันภาษาจีนพูดว่ายังไง เธอ คุณ ภาษาจีนพูดว่ายังไง เขาภาษาจีนพูดว่ายังไง ต่อไปเราจะมาแนะนำตัวเองนะคะ ว่าคำว่าชื่อภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะ ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ 老师ก็ได้สอนไว้แล้วเนาะว่าคำว่าชื่อภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรนะคะ ก็คือออกเสียงว่าเจี้ยวนะคะวันนี้ก็จะมีลักษณะท่าทางให้เราจำได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะคำว่าเจี้ยวแปลว่าชื่อ ให้นักเรียนชี้ไปที่หน้าอกตัวเองนะคะทำไมต้องชี้แต่ตรงนี้คะ เพราะว่าเวลาเราใส่ชุดนักเรียนตรงนี้จะปักชื่อตัวเองนะคะ ให้เราชี้ไปตรงที่เราปักชื่อตัวเองนะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ชี้มาตรงนี้พูดคำว่าเจี้ยว แล้วตามด้วยชื่อตัวเองนะคะ เช่น 我叫ประกายแก้ว ผิวนอก ก็คือฉันชื่อประกายแก้ว ผิวนอกนะคะ นอกจากที่เราจะพูดออกเสียงแล้วเรายังชี้ให้คนอื่นดูว่านี่นะคะคือชื่อของฉัน ต่อมาชื่อจริงผ่านไปเราจะพูดชื่อเล่น ชื่อเล่นภาษาจีนมีชื่อว่า เสี่ยวหมิง ให้นักเรียนทำสองครั้งนะคะ เสี่ยวหมิง แปลว่าชื่อเล่นนะคะ เสี่ยวหมิง แปลว่าชื่อเล่นค่ะ นักเรียนทำตามนะคะ เสี่ยวหมิง แปลว่าชื่อเล่นนะคะ ให้พูดคำว่าเสี่ยวหมิง แล้วตามด้วยชื่อเล่นตัวเอง 我的 的แปลว่าของ เสี่ยวหมิงแปลว่าชื่อเล่น 我แปลว่าฉัน 我ครั้งเดียวนะคะ 我的เสี่ยวหมิง เสี่ยวหมิงสองครั้งค่ะ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ 我的เสี่ยวหมิง อีกรอบนึงนะคะ 我的เสี่ยวหมิง อีกรอบนึงค่ะ 我的เสี่ยวหมิง แล้วตามด้วยชื่อเล่นตัวเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ 我的小名เอ๋ หรือ 我的小名叫เอ๋นะคะ เอาคำว่าเจียวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนลองทำตั้งแต่ชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นตัวเองไปพร้อมๆกับ老师เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแนะนำตัวเองอย่าลืมทุกครั้งเราต้องสวัสดี ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาจีนนะคะ ให้เราแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีนก่อนนะคะ 你好，我叫ประกายแก้ว ผิวนอก 我的小名叫เอ๋ แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนลองทำตาม老师เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม 你好我叫 ตามด้วยชื่อจริงตัวเองค่ะ我的小名叫 ตามด้วยชื่อเล่นตัวเองค่ะ ลองทำดูนะคะหนึ่ง สอง สาม นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปแนะนำตัวเองเสร็จแล้ว ให้มาแนะนำพ่อกับแม่ว่าชื่ออะไรนะคะ ในการแนะนำชื่อคุณพ่อของคุณแม่นะคะ หลังคำว่าเจี้ยว เราชื่ออนุญาตให้เป็นชื่อเล่นไปเลยนะคะ ไม่ผิดนะคะ จะเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้ แต่ให้เป็นชื่อเล่นเพราะว่าเราจะเรียกง่ายขึ้นนะคะ เช่นนะคะ สมมุติว่าคุณแม่ของเราชื่อว่าจีน ส่วนคุณพ่อชื่อว่าพินอินนะคะ เราชื่อก็จะแนะนำว่า 我ก็ชี้ใส่ตัวเองเหมือนเดิมนะคะ我的的แปลว่าของ我แปลว่าฉัน ดูนะคะ我的妈妈妈妈ผู้หญิงก็จะชอบยกสองนิ้วสู้ๆให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะ我的妈妈叫จีน我的爸爸叫พินยิน คุณพ่อเป็นคนหล่อ เสริมความหล่อให้คุณพ่อนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ我的妈妈叫จีน หลังคำว่าเจียวเป็นชื่อของคุณแม่นะคะ นักเรียนอย่าใส่ชื่อคำว่าจีนมาเหมือนเหล่าชื่อนะคะ我的爸爸叫พินยิน ในประโยคนี้ก็จะแปลว่า คุณแม่ของฉันชื่อจีน คุณพ่อของฉันชื่อพินยินนะคะทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้นักเรียนลองมาทำตามกันเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ จากนั้นให้เรารวมประโยคตั้งแต่แนะนำตัวเอง แนะนำตัวเอง ชื่อเล่น แล้วก็ชื่อคุณพ่อ ชื่อคุณแม่นะคะ คือง่ายมาก ง่ายๆเลยก็คือ我叫แล้วตามด้วยชื่อจริง我的小名ตามด้วยชื่อเล่น我的妈妈叫ตามด้วยชื่อคุณแม่我的爸爸叫ตามด้วยชื่อคุณพ่อนะคะเริ่มกันเลยดูตัวอย่างนะคะ你好我叫ประกายแก้ว ผิวนอก我的小名叫เอ๋我的妈妈叫จีน我的爸爸叫พินอิน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประกายแก้วผิวนอก ชื่อเล่นชื่อเอ คุณแม่ชื่อจีน คุณพ่อชื่อพินอิน ให้นักเรียนทำแบบนี้อัดคลิปแบบนี้แล้วก็ส่งมาที่แชทไลน์ส่วนตัวของเหล่าชื่อนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจ เหล่าชื่อจะทิ้งคำศัพท์ไว้ท้ายประโยคท้ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนสามารถไปดูประโยค แล้วก็อ่านตามแล้วก็อัดคลิปเหมือนที่เราชื่อพาทำนะคะ สำหรับวันนี้เราชื่อก็จะมาสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ติดตามในเรื่องต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ谢谢再见。